นอนคู่กันเชียว แม่ไม่นอนด้วย บายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะสาวเล็ก ไปหาน้องกัปตัน เอากัปตันขึ้นไลฟ์เหรอ ไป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 ช่วยกัปตันดูก่อนปะ ขออนุญาตพี่เจ้าจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้ลูกก่อนนะจ้า ไปจ้า โอเคค่ะ เล่าจบแล้วค่ะ ไปเลย ธงฟ้าชุมชนสวัสดีค่ะ ดื่มน้ำอุ่น กินยาก็ยังคันอยู่อะ <coughs> กินยาก็ยังคันอยู่ คนไหน บายบายค่ะ มั่งมีค่ะ ลูทีนซี่ ลูทีนแซดนะคะ ลูทีนแซดนะคะ ซื้อหน่อยนะคะ 990 นะคะ ซื้อหน่อยนะคะ ใครมีตังค์นะคะ ซื้อนะคะ คนไหนซื้อ ซื้อด้วย จ้า ขอบคุณค่ะ แอนไปแล้วเหรอ อ้าว คนไหนไป ไปได้เลยเด้อ ไปหากัปตันเด้อ ไปดูกัปตันแน่ปะ เดี๋ยวพี่จะลงหน้าปะ บุญมากี่โมงแล้วคะ เที่ยงคืนครึ่งค่ะ นิชาพาอีสานชาแนล บอมีไผรู ไปดูกัปตันนะคะ ไปดูกัปตันค่ะ บอกสิไม่ต้องดูหรอก คนเยอะแล้ว <laughs> ว่าอะไรพร สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปหากัปตันนะคะ แอน แอนไม่มีตังค์ค่ะพี่ เลย แอน แอนไม่มีตังค์ค่ะพี่ เลย ดูเสียงเด้อ แอนนี่เด้อ เลย เป็นตัวแทนอยู่จ้า รูทีนนี่ค่ะ บุญมาเป็นตัวแทนนะคะ บุญมาก็เป็นตัวแทนนะคะ สนใจถามบุญมาได้นะคะ แล้วหรือว่ายูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์บ้านกกอกทุกคนนะคะ ไม่รู้ทุกคนหรือเปล่านะ ไปถามเขาเอานะคะ แต่ส่วนใหญ่ใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าเรื่องอะไรดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นโพสต์เราชุมชนแล้วกันว่าเล่าเรื่องอะไร ตอนนี้ยังไม่มีในหัว คนไหนไปหากัปตันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปช่วยกัปตันหน่อย วันนี้ไม่มีคนยอดไลค์ไม่ค่อยมีเลยกัปตันเนี่ย <coughs> ลงนางรอง วันดีจ้ะที่รัก แหม แอนนี่ไม่มีตังค์ โอ้ย เห็นคำนี้ไม่ได้เลย ไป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  <coughs> ไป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  บ้านใครบ้านมัน สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งได้นะคะ บุญมานะคะ บายมั่งมีนะคะ ชนทิชาเมืองเมือง บายค่ะ ชิดเป็นตัวแทนด้วยนะคะ พี่เจ้าค่ะ ชิดเป็นตัวแทนด้วยนะคะ ผัวพี่เป็นตัวแทนนะคะ แล้วก็ FC พี่นะคะ บุญมามีชัยนะคะ สะดวกตรงไหนสั่งได้เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ ยังไม่ไปจะรอพี่ <coughs> โอ้ย รักจริงๆเลยคนเนี่ย รักจริง ๆ ให้ดิ้นตาย รอเห็นยังครับพี่เจ้าฝันดีครับสวัสดีค่ะโรงนางรองขอบคุณนะคะที่มา <coughs> พรุ่งนี้จะเล่าเรื่องอะไรดีเนาะบ่ไปก็นั่งอยู่นี่แหละเอ้าใครบ่ไปก็นั่งอยู่นี่แหละใครไปก็ไปได้ จะดูพี่ Teaw จนจบ เอ้าใครไม่ไปก็นั่งอยู่นี่แหละนั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละเอ้า <laughs> หรือลงดูหรือวันนี้ว่างจะรอจนจบ <laughs> แต่อยากฟังเรื่องอะไร <coughs> กล้องจะไปหากัปตันจ้าบายกับจ้องอ้าวใครจะไปหากัปตันนะไปหาได้นะจ๊ะเดี๋ยวไปพร้อมพี่ Teaw <laughs> ขายอะไรกันคะ ขายวิตามินบำรุงสายตาลูทีซัตนะคะ ใครสนใจซื้อได้นะจ๊ะ รอพี่ Teaw ลงก่อนค่ะได้จ้า เอาไหนบอกจะไปภูปุ้ย PUY นี่ปุ้ยใช่ปะโซซี่สวัสดีค่ะ มาเห็นอย่างโซซี่ มาให้หัวใจเหรอ thank you thank you คนไทยใช่ไหม ใช่ สวัสดีค่ะ <coughs> อ๋อปุ้ย <coughs> สบายดีสิว่าอะไรวะสัตว์เรื่อง อยากฟังเรื่องรำหรือสวดมนต์ <coughs> เรื่องรำเหรอ เอาอันนี้พูดในมุมมองของเราอะไม่เกี่ยวกับใครอะพูดในมุมมองของเราเอง